กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะฮะเราย้ายเวลา
นี่
มาอยู่ทุกวันอาทิตย์นะฮะบ่าย
เดี๋ยวนะเป็นใครครับ
2 โมงเดิมก็อยู่วันอาทิตย์แล้วแต่ว่าเมื่อก่อน
เป็นใครครับโทรหาผม
อะไรเนี่ย
อ๋อโอเคครับบอกด้วยสิครับอยู่ดีๆโผล่
บ่าย 2ฮะทุกวันอาทิตย์เจอกันนะฮะส่วนวันเสาร์บ่าย 2สายพยากรณ์จะไปอยู่ตรงนั้นนะฮะมีการปรับผังปรับเวลากันนิดหน่อยจำง่ายๆทุกวันเสาร์และอาทิตย์บ่าย 2เจอกับผมวันเสาร์สายพยากรณ์
อืม
ก็เดี๋ยวมี
วันอาทิตย์เที่ยวกับธรณ์นะฮะอย่างเช่นวันนี้วันอาทิตย์เราพาคุณผู้ชม
วันนี้มีแล้วก็มันจะเซ็น
จั
ใช่แต่ก่อนหน้านี้ไม่มี
บภาพให้หน่อยได้ไหมฮะ
จริง
เนี่ยฮะ
แต่ตอนนี้ก็มันจะมีแล้วก็เนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ย ก็เพื่อให้มันมีไงล่ะ
เห็นไหมอันนี้ให้สัมภาษณ์อยู่นะ ให้สัมภาษณ์รายการอยู่คืออาจารย์ธร
ใช่ใช่ใช่ถูก
ทำรายการไม่ใช่ทำรายการ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่มี
ทำ
เข้าใจนะ
กิจกรรมในการปกป้องทะเลทำอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ทุกๆวันเนี่ย
ครับครับครับ เฮ้ย
ก็จะมีโทรศัพท์เข้ามา
ช่วงนี้งานเยอะ ไป โจมตีเขาเยอะ
หนีไป ไล่เตะหมาเล่น
โดนปรับนะ
ไม่เตะนะว่าเดี๋ยวเตะควายแทน เขาเขียนไว้ไม่เคยเห็นเหรอควายไถ นาปลูกข้าวให้คนกินจนโตถึงปัจจุบันแล้วอยู่ๆก็ไปจะไปทำกฎออกกฎหมายช่วยดูแลหมาดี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 
อย่า ควายไถนาปลูกข้าวแต่ก็ยังมี การเอาควายไปฆ่ากินเนื้อกินอะไร
ใช่ อืม
ในขณะที่หมา
ก็กินข้าวที่ควายมัน <laughs> ช่วยไถมา ดีฮะเราสนับสนุนการเลี้ยงหมานะฮะอย่าไปว่าหมานะฮะหมาบ้านผมก็มีฮะวันเมื่อวานมันนอนตากแดดไปเลยผมมันตากแดดมาหลายวันนะ
แสดงว่าบ้านอาจารย์เย็น
ที่แรกที่ ไม่ที่คือข้อแรกคือคิดว่ามันเป็นสัตว์เลือดเย็น
อืม
แต่มันไม่ใช่ ก็เลยนั่งเดินดูมันทุกวันเลยสงสัย
อ๋อเหมือนกิ้งก่าที่จะต้องไปอาบแดดเก็บความร้อน
ใช่ มาแต่ตอนนี้รู้แล้ว มันหิวข้าว มันก็เลยตากแดดสักเผื่อจะสังเคราะห์แสงได้
โอ้โห
ไม่มีอะไรกินแล้วนี่ช่วงนี้วันนั้นกบออกไอ้ที่ฝนจะตกอะอึ่งอ่าง
อืม อ่า
อันนี้ป่ะ
นี่มันหมาฉันดีมีบ้าเหรอหมาบ้านผมไม่มีไอ้นี่อะไรเนี่ยทำเป็นแมวน้ำเหรอ
เอาน้ำแข็ง
น่ารักดี
มันร้อน
แต่เดี๋ยวก็ตายอย่าทำด้วยหมามันไม่ใช่อย่างนี้
อืม
ทำอย่างนี้ไม่ได้
นี่เอาไปทำไอ้นี่ไง
คุณผู้ชมครับเราลืมไปครับตอนนี้เรากำลังออกรายการอยู่
เอามาทำน้ำให้กินนี่ฮะ
เอาล่ะ ก็กลับมาเรื่องหมาโทษทีกลับมาเรื่องเที่ยวกับธรณ์นะครับยังไม่ไปเที่ยวกันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษเราจะพาเที่ยวกับธรณ์ไป ชม
อะไร
บอลยูโร
อืม
ลิเวอร์พูลของผม
มาเนี่ย
เจ้ายุโรป
อันนี้ยูโร 2016
โดนโค้กไป2 เม็ดเมื่อคืน โกเก้
เชิญเอาพามา
โอเค
ชมบอลยูโร
ดูรูปกันฮะ อะไรเนี่ย
ขนมไงกินก่อนไปบอลยูโรหนนี้นะฮะ เริ่มต้นวันที่ 10
เอ้ย ปียูโรปีนี้เล่นที่ไหน
เนี่ยก็นี่ไงรายการเรานี่เป็นรายการแรก
แข่งที่อะไร
ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่จัดบอลยูโรครบ
ที่ไหนอะประเทศอะไร
ฝรั่งเศส
อ๋อ อ่ะแข่งเมื่อไหร่ฮะ
นี่รายการแรกเลยนะคุณผู้ชมดูแล้วคิดว่ารายการบ้าๆบอๆเนี่ยอันนี้อันแรกนะแล้วส่งทีมไปตายมาหมาดๆนะครับนี่เพิ่งกลับจากสวิส
อืม
เข้าใจผิดนึกว่าแข่งที่สวิส
ไม่ผมตั้งใจจะไปดูลิเวอร์พูล
อะไร
แล้วแข่งที่บาเซิล
โอ้ยากจังซื้อนาฬิกาป่ะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องสวิสนะฮะแล้วก็ไม่เคยพี่ก็ถ่ายรูปหน่อยสิพี่มีกล้องโทรศัพท์ตั้ง
อืม
2-3 ตัวพี่ก็หัดใช้มันบ้างสิ ไหนบอกนู่นดีนี่ดีถ่ายแล้วก็ส่งไลน์มันก็ได้รูปแล้วเดี๋ยวตอนหน้าสัปดาห์หน้าเราดูสวิสกัน
อืม อืม
นะฮะแต่วันนี้เนี่ยเอาอันนี้อะไรวะเนี่ยไม่เนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์
อ๋อไม่ใช่ฟัวกรา
อ๋อ
เห็นไหม
ตับ ไส้ตับ
ไส้ตับนะฮะตับห่านราคาแพงนะฮะแต่ที่ฝรั่งเศสเขาเอามากินผมก็เลยสั่งมาโอ้ย
ไส้ตับห่าน
มันอร่อยกว่าเมืองไทยอีกเมืองไทยชิ้นนึงเกือบ700
อันนี้ในตัวปารีส มี
ไม่ฟูปารีสไม่มีฮะอันนี้เป็นอาหารที่อยู่ทางตอนใต้เพราะว่าไอ้ห่านเราคุยไปแล้วนี่
อ๋อ อ๋อ อืมขาดคุณแล้วครับ
กลับไปดูย้อนหลังเอาเองนะ
อืม
แข่งเนี่ย10 เมือง
อืม
ปารีส จริงๆแข่งเกือบทั่วฝรั่งเศสนะมีทั้งปารีสมีทั้งมาร์เซย์ เมืองนีสนะฮะ
อืม
แล้วก็
มันไม่โดนระเบิดอ่ะ
ลียอง ฮะ
มันจะไม่เจอระเบิดเหรอ
ก็เหมือนแมนยูไง
นั่นมันระเบิดปลอม
เมื่อหมดไป3 ล้านปอนด์ไอ้ลูกนั้น
อืม
นะฮะแล้วก็จะมีเมืองอื่นๆอีกรวมทั้ง เมืองที่จะเอามาให้ดูกันก็คือตูลูสกับ
อืมตัว
บอกโดนะฮะบอโด ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย แข่งวันที่เท่าไหร่วะ10จะถึงแล้วนี่ 10 มิถุนายนนี่เอง
มิถุนา อืม
นี่เดือนอะไร
อันนี้พฤษภาปลาย
อ๋อก็อีกรายการเราทันสมัยมากต่อ
อืม
นี่อะไรเนี่ยอ๋อหนูดาวไอ้นี่ก็กินตับ โชว์ตับให้ดูแบบต่างๆเผื่อคุณผู้ชมไปดูไงฮะคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ารายการเที่ยวกับธรณ์เป็นรายการแรกที่พาตั๋วเครื่องบินถูกมากนะพี่นายโคตรถูกไปไหม
นะ <laughs> ไปดูบอลเนี่ยตอนนี้ขึ้นแล้วมั้งอาจารย์จะมีบอล ยูโรแล้วเนี่ย ค่าตั๋วปรับ
ไม่ เมืองไทยไม่แทบจะไม่ค่อยไปดูหนนี้เงียบไงชอบคน
นะฮะ
แต่ แต่ค่าตั๋วถูกมากเลยเพราะตั๋วไป ผมจะซื้ออยู่เนี่ย ตั๋วไปตอนปีใหม่ 23,000
สองก็ถูกนะอาจารย์ 23,000บินตรงด้วยโอ้โหครับอืม23,000ไม่แพงนะบินตรง
บินตรง การบินไทย 23,000 14,000 25,000ประมาณนี้แล้วแต่เมืองนะฮะ
อืม
อันนี้หนูดาวก็เลยโชว์การกินให้ดู หนูดาวตอนนี้มีคนมาสัมภาษณ์นะฮะ
สัมภาษณ์เรื่องอะไรฮะ
เรื่องหนูดาว
สัมภาษณ์ทำไมฮะ
ก็หนูดาวเป็นคนน่าสนใจ
น่าสนใจตรงไหนฮะ
เป็นเมียผม
เขียนหนังสือก็เก่ง <laughs> เที่ยวก็เก่ง
ดูเปล่าเที่ยวกับธรณ์หรือเปล่าเห็นเพจแฟนเพจหรือเปล่า
อ่า
อืม
เกือบ 5,000 แล้ว
อืม
มีอะไร มีอะไร
มีหนูดาว
หนูดาวพาไป ญี่ปุ่น
เห็นไหม
ไปออสเตรเลีย
นี่เขาแฟนเพจ
อ่า
มีโคอาล่าหนูดาว
ติดตามประจำ อืมฮึ
ไม่เรื่องไม่มีอะไรทำอ่ะ
หืม
ไม่มีอะไรทำเราไปตั้งดูแฟนเพจไปเป็นแฟนเพจเลย
อย่าพูดอย่างนั้น
อันนี้รายการนี้เลยเนี่ย
<laughs> อย่าพูดอย่าง
ผมอุตส่าห์ทำให้นะ ผมอุตส่าห์ทำคุณผู้ชมตอนนี้เขียนเที่ยวกับธรณ์นี่เข้าแฟนเพจได้เลยนะครับแล้วก็เป็นแฟนเพจนรกนะฮะเพราะว่าเราอัปเดตกันทุกวันนะครับผมเรียนให้ทราบว่าอัปเดตทุกวันนะฮะเพราะว่าไม่มีอะไรทำก็อัปเดตเล่น
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นแต่ละวันนี่ไม่ใช่หนังยาวสั้นๆนะเรื่องคนอื่นก็ลงกันกุดๆนะกดกันหมื่นไลค์เรื่องของเรายาว
ใช่ อืมฮึ
5 A4
ผมกะจะไปซื้อ iPad มาอ่านใหม่แล้วอาจารย์ <laughs> อ่านจอมันเล็กเกินไอโฟน
ลง อัปโหลดได้เปล่าเนี่ยทำนี่ผมอัปโหลดเสีย 5 A4
อืม
เรื่องหนึ่งอะ 5 A ตอนเดียว ออสเตรเลียนี่รอไป30 A4 คนถึงกับกดคนหนึ่งถึงเอาเม้นถามว่านี่ทีสิทธิ์หรือเรื่องท่องเที่ยวครับ
ลงไปทำไมเยอะแยะ
เยอะมาก
ใครก็จะอ่านอะไรกันเยอะๆ
อืม
ก็เนี่ยเราเน้นเราเปลี่ยนแนวเป็นแนวคอนเทนต์
พฤติกรรมคนดูมือถือ
ช่างพฤติกรรมเราไปแนวคอนเทนต์ดูซิว่าจะมีคนตามมาไหม
อืม
แนวคอนเทนต์
ก็กดไลค์แต่ไม่ได้อ่านไง
มีคนอ่านมีเพราะแนวคอนเทนต์อันนี้กำลังมาแรง
ฮะ
อืม
คิดเอาเอง
นี่สารเจ๊งไปหลายฉบับแล้วต่อ นี่ เดี๋ยวเอากรอบเล็กเข้าไปหน่อยฮะ จะได้ดูเต็มๆนี่เห็นขาหนูดาวด้วย
อืม
เห็นไหม อุตส่าห์ไปตั้งเตรียมถ่ายเนี่ยกะเอามาออกให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะ
อยู่ฟ้า
ยูฟ่ายูโร
อืม
2016 นี่ที่เมืองตูลูส1ใน 10 เมืองที่จะจัดการแข่งถามว่าไปเมืองไหนดีที่สุดสำหรับคุณผู้อ่านหรือสื่อมวลชนที่กำลังจะยกขบวนไปถ่ายเพื่อแล้วดูรายการเราอยู่เนี่ยผมบอกเลยนะฮะปารีสเสียไปเลยครับคุณผู้ชม <laughs> ผมมั่นใจว่ากล้องคุณยังหายแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเราแนะนำ
เลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เราดุแน่ผมรับประกันนะนี่ทุกคนมุ่งหน้าสู่ปารีสเตรียมล้วงกันเต็มที่
อืม
โอ้โห
เป็นผมก็ต้องไป
อืม
สำหรับนักล้วงใช่ไหม
ถ้ามีคนมีเงินแล้วไม่ไปเหรอ
ใช่แล้วคนมันเยอะด้วยไงมัน
ยิ่งคนเยอะๆยิ่งตอนคนดีใจเงี้ย
อ่า
เย
เต้นระบำเงี้ย้ ไม่เป้านิ่งเลย นะฮะเพราะงั้นใครไปปารีสไปดูบอลก็เตรียมใจไว้นิดนึง เมืองที่ผมแนะนำเนี่ยมีอยู่2เมืองซึ่งผมเอามาหนนี้ก็คือตูลูสกับบอกดอล
อืม
นะฮะทั้งสองเมืองนี่เป็นเมืองที่ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่โดนล้วงคนน้อยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็เมืองสวยใช้ได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายสำคัญที่สุดคือค่าใช้จ่ายเพราะปารีสเนี่ยแพงไอ้สองเมืองเนี่ยไม่ขึ้นราคาแทบจะไม่ขึ้นเลยเพราะว่าคนแห่กันไปที่ปารีสหรือไม่ก็ไปมาร์เซย์ไปนีสซึ่งเป็นเมืองดังๆลียงอย่างเงี้ยแต่ไอ้เมืองพวกนี้เนี่ยไม่แทบจะไม่มีคนไปมากนะฮะแต่บรรยากาศได้แน่นอนต่อ
อืม อืม อืม
นี่ไงสวยไหม
อืม
คนยุโรปชอบใช้จักรยานอาจารย์
เพียบเลยพี่เล็ก
อืม เพราะว่าอากาศมันสบายมั้งถนนก็หนทางก็สะดวก
ก็ตอนถ่ายรูปนี้ อุณหภูมิเท่าไหร่16 17อะไรเนี้ย
อืม ครับ
แดดร้อนๆนะฮะเปรี้ยงๆแต่มันอากาศเย็นมันก็ถีบได้ของเรานี่โอ้โห
<chuckles>
คือ
ขนาด <chuckles> โอ้โหเป็นลมแน่
เมื่อวาน38 39ขึ้นไปได้ไง
<chuckles>
นะฮะเพราะงั้นก็ถ้าเกิดไปเนี่ยก็ หน้าร้อนก็ร้อนกว่านี้ร้อนกว่าช่วงผมไปเตรียมทำรายการมาให้คุณผู้ชมนิดนึงนะฮะ
อืม
ของเราก็อยู่ที่ประมาณ
แต่ช่ว
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ30
งฟุตบอลก็เข้าร้อนพอดีเหมือนกันอืม
ก็เนี่ยก็อีก2 อาทิตย์เองพี่ได้พูดยังไงอีกนาน
ครับ นั่นแหละเริ่มอุณหภูมิเริ่ม
วิธีการก็นั่งชิล
สูงขึ้น อือฮึ
นะฮะนี่เมืองเป็นจัตุรัสในเมืองตูลูสไอ้ตรงนี้เป็น capital เป็นสถานีตำรวจ
อ๋อ
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ข้างในนี่โคตรหรูเลยแล้วที่สำคัญคือเข้าฟรีไปเลย
เข้าไปดูไปชม
ก็ สถานีตำรวจจะไปเสียเงินอะไรแล้ว
<chuckles> ตอนนี้ <laughs>
คุณดูสถานีตำรวจนะฮะต่อ
นี่
ไอ้นี่เป็น กิมมิค เล็กๆในตูลูสเนี่ยไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ยผมนั่งกระดิกเท้าถ่ายอยู่ตรงนี้
อือฮ
มันจะเป็นคาเฟ่แล้วข้างบนเนี่ยนะอันนี้น่าทำนะฮะใครจะไปเปิด
ึ อ๋อ อืม
อะไรตอนนี้เที่ยวกับธรณ์เราอัปเกรดมาทำทางด้านสตาร์ทอัพแล้วก็ SME ด้วยนะฮะ
สตาร์ทอัพคืออะไร
ก็ธุรกิจสตาร์ทอัพที่เขาเพิ่งจัดงานไป ไอเดียสตาร์ทอัพแล้วก็จะมีนายทุนมาซื้อไอเดียเราไป
นิยามคำว่าสตาร์ทอัพให้ฟังหน่อย
ก็คือคุณมีไอเดียแต่ไม่มีตังค์
อืม
ก็รอนายทุนมาซื้อไอเดียคุณ
อืม
ฮุบไปแต่เขาก็ให้ตังค์คุณ
ฮะ
อืม
เข้าใจยัง
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
สมัยก่อน สร้างธุรกิจขึ้นมา ทำจนเติบโต
อืม
ส่งต่อลูกหลานอะไรอย่างนั้นใช่ไหมแต่อันนี้ทำธุรกิจขึ้นมาพอมันมีอนาคตขาย
แทบจะไม่ทำเลย
แค่วางแผน
ให้มีไอเดียเฉยๆ
เมื่อ
อืม
เข้าใจใช่ไหม
<coughs> ก็ดีครับสำหรับคนทุนน้อยแต่มีความคิดที่ก้าวหน้า
แต่ก็แบบก็เขาก็มาผมว่าจะไปเปิดผมว่าความคิดผมนี่ไอ้พวกที่มันเด็กๆอ่ะเดี๋ยวผมหาทางผมเตรียมเรียงให้20ซองเลยชอบซองไหนเอาแบบให้หลุดโลกแค่ไหนก็ทำได้เนี่ยคุณผู้ชมมาเนี่ยมาให้ดูแถมฟรีๆนะฮะ
ใช่ <chuckles> ข้างล่างก็เป็นร้าน
ไม่คือเราทำ
ตาม
community mall เนี่ยสังเกตได้ถ้าเกิดอยากทำให้มันสวยกว่านี้นะฮะคือบางอย่างเนี่ยออกแบบมาผมว่าดูเหยๆครับคน
อืม
มันไม่ค่อยมีไอเดียเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
อือฮึ อือฮึ
นี่หน่อยเราจะเที่ยวกับธรณ์จะจัดการนำพาธุรกิจ
อืม
คุณผู้ชมอย่าหัวเราะนะครับโทษทีนี่วิทยากรหลักของธนาคารแห่งหนึ่งนะเดี๋ยวก็ไป
ธนาคารอะไร
บอกไม่ได้
ทำไม
แต่ผมต้องไปพูดให้ SME ของธนาคารพวกนั้นฟัง
ธนาคาร SME ไง
ไม่ใช่ธนาคารที่ธนาคารเนี่ยเขาจะมีลูกค้าที่เป็นลูกคนที่กู้เป็นผู้ธุรกิจต่าง
กสิกร
ๆอย่ารู้เลยประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วผมก็ต้องไปพูดให้ฟังเป็นวิทยากร
ก็กสิกรเนี่ยมันมี SME ที่ค่อนข้างจะดัง อื่นๆไม่ค่อยเน้นเรื่องนี้เท่าไหร่
ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปพูดให้ฟังเป็นประจำ
เพื่อกสิกร
ฮะ
เพื่อกสิกร
พูดเรื่องเศรษฐกิจ
ให้กับชาว SME ของกสิกรฟัง
ใช่
อืม
ใช่พี่เล็กรับหน่อยหรือถูหน้าโทรมาว่าเกะกะ
อือฮึ
ฮัลโหลครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมอันนี้ดีนะอันนี้แต่งง่ายนะ
อืม
โค้ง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 ไล่เรียนกันแล้วข้างบนเนี่ยผมจะไม่เห็นที่ไหนเลยเดี๋ยวลองทำดูเลยคุณผู้ชมไม่เชื่อลองซ้อมที่หลังคาบ้านดูอีก
ข้างบนเป็นรูปอะไรอ่ะเป็นรูปอะไร
เพียง ไม่ทำอาร์ตไงให้ลูกน้องคนดีมาวาดก็ได้
อ่า อ๋อเป็นรูปอ่ะใช่ไหมอ่า
ข้างบนเป็นรูป
ก็ไม่เลวนะไอเดียดี
ผมเล็กครับ ไม่คือพอดีอัดรายการอยู่
จ้า รู้แล้วจ้า
<laughs> เขาจะได้รู้กันทั้งเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ดีผมว่าไอเดียดีแล้วก็ดูทางเข้าดิเห็นไหมทำเป็นเสาอย่างเงี้ยโค้งผมว่าเมืองไทยน่าทำนะแล้วมันเปิดโล่งดีด้วย
เออ อืม
คืออากาศมันลมมันโกรกได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำที่ทำการอุทยานพีพีนี่หัวหน้าโทรมาหัวหน้าพีพี
หัวหน้าพีพี
เนี่ยคุยกับพี่เล็กอยู่
บอกหัวหน้าพีพีอย่างฮะว่าจัดรายการอยู่
บอก อ่ะ
ชอบไหม เนี่ยของพี่เล็กเนี่ยผมกะจะเอาไอ้เนี่ยไปทำที่บ้านพี่เล็กตอนที่โดนทุบแล้ว
มันเล็กไปอาจารย์ที่บ้านผม
ไม่มันก็ทุบห้องแถวให้หมดนะพี่เล็กเนี่ยแล้วถักข้างหน้าให้มีที่จอดรถนิดนึงนะทุบบ้านพี่เล็กไปด้วย
อือฮึ
แล้วก็เถิบเข้ามาหน่อยแล้วทำขนาดเนี้ยผมว่ากำลังสวยเลย
อือฮึ
แล้วตรงนี้ทำอย่างนี้นะแล้วนั่งชิวๆแล้วก็ หน้าร้อนก็เอาใช้พัดลมไอ้น้ำนะพัดสองด้านนะแล้วก็ถ้าเกิดหน้าแล้วก็เข้าห้องแอร์หน้าหนาวเข้ามานั่งข้างหน้า
อ่า ครับ อืม
สนใจป่ะ เตรียมเงินไว้แล้วกัน ต่อ นี่พี่อัน
โอ้
นี้คือสิ่งที่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ยบอกสถานีตำรวจที่ไหนก็เข้าได้นี่คือในข้างในสถานีตำรวจ
ฮ่า
โอ้ทำหรูอย่างนี้อาจารย์
<laughs> นี่ผมเข้าไปเนี่ยพี่เล็ก เห็นดาวถือถุงช้อปปิ้งอยู่นั่นนะ
ใช่ไหม
ผมเข้าไปผมงงเลยในสถานีตำรวจ
ก็ตรงนี้ไง
ก็ตอนไม่
ประคองตลาดเนี่ยมีอะไรนะสถา
อ๋อของเก่าไอ้นั่นใช่ไหม
นีตำรวจอะไรนะ
ปากคลอง
ประคองอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พระประชัยเอ้ยไม่
ถ้า
สำราญราช ประคอง
ไม่จำไม่ได้แต่ว่าเห็นว่าเป็นตึกเก่า
อ่ะเป็นตึกเก่าเป็นตึกเก่า
อืมอืม
อ่ะบอกมาแล้ว
เออ สนพระราชวัง
เออ
แต่อย่างว่าคนไทยก็ไม่อยากขึ้นไปสถานีตำรวจเท่าไหร่
อันนี้สถานีตำรวจพอเดินเข้ามามีตำรวจเฝ้าข้างหน้าเลยมีตำรวจเลย
เห็นตำรวจนี่วิ่งหนีเลยนะ
เฮ้ยผมไม่ผมตำรวจฝรั่งเศสแต่ก็คุยกันได้เขาถามว่าเขา
Police ตำรวจ police ใช่ไหมที่
ไม่รู้ผมไม่รู้จักอะผมจะรู้ได้ไงเรียกว่าอะไรผมไม่เคยบอกเลยผมพูดภาษาฝรั่งเศสไม่เป็น นะฮะ
ตำรวจไทยก็อย่างที่เราทราบนะฮะ
นี่ตอนจะไป นี่ตอนเวลาคุณจะไปแจ้งความ ต้องเดินผ่าน
มัน
ห้องโถง
ท้าย
จะเป็นการบิ้วอารมณ์เนี่ย
ใหญ่
บิ้วไงบิ้วให้มันรู้ว่าเนี่ยนะ
กลับเข้าสู่
มันระดับไหน
มันหรูจริง
โลกแห่งศิลปะ
ฮะ
หรูจริงอาจารย์
จาก
ก็ไปดูเอาเองอะนี่สถานีตำรวจจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
สมมติว่าจะมาแจ้งความเรื่องกระเป๋าสตางค์หาย
อืม
เนี่ยก็เดินบิ้วไปไงมีมองดูข้างๆมีรูปปั้น
ทำให้
วีนัสใช่ไหมฮะ
บางทีก็ทำให้อาจจะแบบว่าปลงไปได้ว่าทุกอย่างในโลกมันก็
มันก็
เจอศิลปะกล่อมเกลาเข้าไป
ใช่นะฮะ
เดินทะลุออกไปเลย
นั่นมุ่งไปนั่นเป็นโต๊ะของร้อยเวร อยู่ตรงสุดเท่านั้น
อืม
ชอบไหม
ดีครับ
ก็ถึงบอกเข้าฟรี
นี่เมืองอะไรเนี่ย
ตูลูสก็ผัดฝังสิเว้ยตั้งแต่พูดมาต้นจนจบ
ตู ตูลูสมันเป็นเมืองเก่านะ อืมไปยึดแสดงว่าไปยึดวังมาสอนอเนี่ย
ใช่ <laughs> มันเป็นวังเก่าอยู่แล้วอันนี้เป็นอันนี้อีกทางมาออกมาปุ๊บเนี่ยอันนี้เป็นอีกบทนึงอันนี้ก็สวยนะฮะผมชอบอันนี้ข้างบนนี่เป็นภาพ500
<laughs>
ปี แต่คนไม่ค่อยไปดูกันไม่ค่อยมีคนรู้จักเลยด้วยซ้ำคนไทยไปตูลูสก็มีเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเมืองประกอบแอร์บัส
อืม อ๋อ
พวกคนพวกสนามบินพวกสายการบินพวกนี้ต้องไปตูลูสอยู่แล้วนะฮะก็ไปมากันก็บอกว่าไม่ค่อยมีอะไรผมก็เลยเอาไปดูว่าจริงๆก็มันมีนะฮะไปนั่งยิ้มข้างหลังเนี่ยจะเป็น
อืม
มานั่ง ข้างนอกเนี่ยพี่ได้เห็นไหมกระจกแล้วข้างนอกเนี่ยเป็นมานั่งสุดยอดเลยตรงนั้น
ครับ อืม ไปเดินเล่นๆก็ได้ไม่ต้องไปแจ้งความ
เพราะว่า ไม่ใช่นี่คนละที่กันแล้วตรงนั้นตำรวจตบจบแล้ว
เอา ที่ <laughs> งั้นจบแล้ว
อันนี้ใกล้ๆตำรวจไม่แต่ไอ้มานั่งข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นที่ดูดบุหรี่
<laughs> อ๋อ
ผมพูดได้ใช่ไหม
อ่า
ดูดบุหรี่ของ สาวมัธยมญี่ปุ่นเอ้ยโทษทีสาวมัธยมฝรั่งเศส แล้วสาวญี่ปุ่นเนี่ยมันกิ๊ก เด็กมัธยมฝรั่งเด็ก
อืม
high school ฝรั่งเศสนี่สุดยอดกว่าเพราะ
มันเป็นยังไง
เนื้อนมไข่ไงคือญี่ปุ่นนี่มันยังแบบ
อืมตัวใหญ่
เล็ก
อืม
ๆแล้วมาดูดแอบดูดบุหรี่เลย อยากไปเลยท่า คือเราดู art ด้วยไงพอดู art เสร็จแล้วก็แอบเอาไปดูข้างนอก
อืม อ่า
โอ้ยเป็น20-10 คนน่ะ ต่อฮะต่อ อันนี้เป็นที่ท่องหนังสือไปเลย พอดีผมไปตอนช่วงเรียน
อ่า
แต่พอตอนจะเลิกเนี่ยสาวเดินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูตอนนี้เข้าช่วงสอบของมหาลัยด้วยเนี่ยเห็นไหมเอาหนังสือแคล101มานั่ง
อืม
นั่งบนพื้นเนี่ยแล้วก็นั่งท่องแล้วข้างบนเป็นอย่างเงี้ย
อ่า อืม
มัน
มันอะไร
ก็ดูดิมันไม่รู้สึกอะไรอ่ะรู้สึกความงามตึก ศตวรรษที่ 13อันนี้ก็เข้าฟรี
อืม
แล้วจะเปิดให้เป็นที่ท่องหนังสือเด็ก
อืม อ๋อ
เห็นดูดาวไหม เห็นไหม จุดดำๆที่อยู่ตรงนั้น
ไม่ อยู่ไกลๆนั่นแหละฮะ
อยู่ตรงไม่ไกลอยู่ตรงดำที่นั่นยืนอยู่นี่ภาพนี้กว่าจะถ่ายได้กว่าจะถ่ายได้ไม่ยากง่ายบอกแล้วไงเที่ยวกับธรถ่ายอะไรไม่เคยมีมนุษย์เมื่อกี้นี่ยูฟ่าก็ไม่มีมนุษย์เห็นไหมถ้าเมืองนี้คุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นมนุษย์เพราะนี่คือความสามารถพิเศษของเที่ยวกับธรนะฮะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับตรงกลางๆอืมอืมอืม อืม
ต่อ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยนั่งชมวิว
อืมสวยดีครับ
จริงๆบ้านพี่เล็กเนี่ยผมว่ามันคิดอยู่ผมไปดูมาหลายที่แล้ว ไอ้อย่างนี้ก็ไม่เลวนะคือทำเป็น courtyard เขาเรียก courtyard
อืม
เนี่ยตรงกลางเนี่ยทำเป็นสวนเล็กๆเนี่ยแล้วไม่ต้องปลูกต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวไง
อ่าฮะ
แล้วรอบๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยไอ้ต้นรอบๆ
อ่า
มันขึ้นไม่ได้ไง
นะฮะ
ต้องปลูกต้นสนเพราะต้นสนมันไม่บังแดด
อืม
พอไม่บังแดดแล้วก็ตัดไอ้ต้นไม้กิ๊กก๊อกนี่มันขึ้นอย่างเนี้ยแล้วทำเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วมีน้ำพุอันนึงแค่นี้ก็อัพราคากาแฟจากแก้วละ30เป็นแก้วละ
อ๋อ
เอาพี่ได้หากาแฟเหรอ
130
เปล่า เนี่ยไอเดียอาจารย์ คือว่าจัดสถานที่ให้มัน
ผมแปลกใจจริงๆนะพี่เล็กไม่ได้มีอาชีพ อะไรนะพี่เล็กอยู่ได้ยังไง
กินน้อย
พอใจไหม
<laughs> กินน้อย
มันตรงไหม เนี่ยฟังผู้ช่างภาพฟังกันไว้เนี่ยยังไม่ถึงไหนเลยจบแล้วเหลือ2 นาที
เอาหมดเวลาแล้วเหรอ
ๆอืม
หรือไม่ก็ Peace Victory ชอบแบบไหน
อ๋อ
อืม
Victory for หงแดง
yes Victory มัน
หรือไม่ก็มึงโดน2 เม็ด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
มีที่มาไหมอ่ะตัว V
ฮะโอ้โทษทีครับผมพูดคำหยาบมึงไม่นับตัดปี๊บ
อืมอืมอืม ฟุตบอลนี่เวลาแข่งก็บินเจอสนามไหนก็บินบินไปแข่ง
มันแข่งพร้อมๆกันไม่ได้โอ้โหฟุตบอลยูโรเดี๋ยวนี้เกือบเท่าฟุตบอลโลกก็แข่งกันหนึ่งทีมมันต้องมีหลายสนามไงกรุ๊ป A B C D E F G H อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้หลายสนาม
อืม อ่าฮะ อ๋อ อืม
แล้วไอ้ในฝรั่งเศสนี่ขับรถแป๊บๆได้แล้วรถไฟ TGV เขาเรียกถ้าเกิดภาษาไทยอ่าน TGV เนี่ย
อืม
ฝรั่งเศสใช้ TGV ปี๊บๆก็
แป๊บเดียวก็ดูได้อืมอืม
วิ่งมา ถ้าเกิดมีตังค์นะเพราะมันแพงค่ารถไฟ แต่ผมว่า
ก็เลือกทีมที่เราอยากจะดูก็ไปประจำอยู่นู่นีเลย
เด๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ต่อเพราะมันเริ่มใกล้แล้วนะครับว่าคุณผู้ชมเชียร์ทีมไหนแล้วก็เราจะมาเที่ยวเมืองตูลูสกันต่อรวมทั้งการแนะนำว่าคุณผู้ชม
ครับ
ผมส่งรูป
ควรจะไปที่ไหน
สวิตมาให้ดูด้วย
เดี๋ยวเอาสวิสไปดูด้วยขอบคุณมากครับ
นะฮะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเรื่องราวต่างๆของเที่ยวกับธรณ์ได้บน Facebook นะครับพิมพ์คำว่า facebook.com/ เที่ยวกับธรณ์นะฮะมี
ขึ้นไหม
ขึ้นดิ นะฮะหรือพิมพ์คำว่าเที่ยวกับธรณ์ใน Facebook ก็ได้นะฮะรวมไปถึงรายละเอียดของหนังสือต่างๆในเครือสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ทั้งของอาจารย์ธรเองหรือนักเขียนท่านอื่นๆนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นช่วงนั้นมีลดราคาอะไรยังไงลองเข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมน้องฝึกงานจาก
สหพันธ์ราชภัฏพระนคร
ราชภัฏ พระนคร บ้าน
เอาบ้านสมเด็จคุบเสร็จแล้วของเราไปข้างบนก็บ้านสมเด็จทั้งนั้นออกงานก็มีแต่บ้านสมเด็จ
อืม
หรือว่าที่อื่นก็ไม่มาที่นี่
โอเคสวัสดีครับ
นะฮะวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
บ่าย 2วันอาทิตย์
ครับ
ครับ
นะครับ